สร้างแบรนด์ให้ลูกค้ารักด้วยการทำการตลาดแบบแฟนด้อม Marketing แฟนด้อมMarketing นะคะถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ทางการตลาดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ โดยทางแบรนด์เองเนี่ยจะใช้ดาราหรือกลุ่มศิลปินเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ รวมไปถึงการสร้างการรับรู้ไปยังกลุ่มเป้าหมาย และที่สำคัญเลยเนี่ยถือว่าเป็นการตอบสนอง หรือเอาใจกลุ่มแฟนคลับแบบมหาศาลนั่นเองค่ะ โดยหัวใจหลักๆของการทำการตลาดแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ คุณต้องรู้จักกับกลุ่มแฟนคลับค่ะ แบรนด์ต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูล ความสนใจ หรือแรงจูงใจของกลุ่มแฟนคลับค่ะ 2 ค่ะ การสร้างคอนเทนต์ที่ตรงใจ คุณจะต้องหาสิ่งที่เหล่าแฟนคลับนั้นให้ความหลงใหลนะคะ และทำคอนเทนต์ให้สอดคล้องกัน เพื่อเป็นการสร้างความสนใจให้กับเหล่าแฟนๆ อยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ 3 ค่ะ การสร้าง community คุณควรที่จะต้องให้เหล่าแฟนคลับนั้นมีส่วนร่วมกับทางแบรนด์มากขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแชร์ประสบการณ์ และข้อมูลตรงนี้นะคะ คุณสามารถนำไปต่อยอดทำเป็นคอนเทนต์ได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ 4 ค่ะ คือการวัดผลเหล่าแฟนดอมค่ะ คุณควรที่จะดูความเคลื่อนไหวของแฟนคลับนะคะ ว่าเขามีการ engage กับคอนเทนต์ของเรายังไง เพื่อที่เรานั้นจะนำไปปรับใช้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดในแบรนด์ของเราต่อไปนั่นเองค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของ Market 7 ย่านน้ำนะคะ ทุก 7 วันเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ